Darlin' ปี สองพันสิบเก้า มนุษย์กินคนวัยละอ่อนหลงเข้ามาในเมือง จึงถูกส่งไปในบ้านเด็กกำพร้าหญิงล้วน แต่วันดีคืนดี เธอกลับท้องขึ้นมา โดยไม่ทราบว่าพ่อเด็กคือใคร เนื่องจากหนังเรื่องนี้เป็นภาคต่อจากภาพยนตร์เรื่อง Offspring ปี สองพันเก้า และ The Woman ปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น จึงขอเล่าเรื่องคร่าวๆของสองภาคที่แล้วก่อนสักเล็กน้อยครับ หนังภาคแรกเป็นหนังเปิดตัวเหล่ามนุษย์กินคนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในถ้ำณเกาะแห่งหนึ่ง พวกเขาใช้ชีวิตด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าและฆ่ามนุษย์กินเป็นอาหาร แต่วันหนึ่งสมาชิกในฝูงก็เริ่มตาย เพราะถูกคนเมืองฆ่า แต่ละคนเลยแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง และหญิงไม่ทราบชื่อที่ทุกคนเรียกว่า The Woman ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มมนุษย์ถ้ำเธอปลีกตัวมาใช้ชีวิตตามลำพังและถูกครอบครัวโรคจิตจับไปข่มขืนและทรมาน แต่เธอก็ฆ่าพ่อแม่ของครอบครัวนั้น และก็พาลูกของพวกเขาเข้าป่าไปเป็นมนุษย์กินคนด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้นก็คือดาบินที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลคริสเตียนแห่งหนึ่ง ชาลี ชายไร้บ้านขี้เมา ตะโกนโวกเวกใส่พยาบาล พยาบาลเลยถามว่าป่วยเป็นอะไรมา แต่เขาไม่ได้ป่วย เขาแค่จะมาบ่นว่าชีวิตคนไร้บ้านมันห่วยแตกพยาบาลเลยบอกว่าให้เขาไปทำงานที่โบสถ์จะได้มีที่อยู่ แต่ชาลีก็บอกว่าเขาไม่อยากไปโบสถ์ พยาบาลเลยไล่เขาออกไป เพราะนี่คือโรงพยาบาลของชาวคริสต์ ตัดมาที่คนป่าสองคน ดาลินและเดอะวูแมน พวกเธอเลาะป่ามาถึงในเมือง และก็หยุดที่โรงพยาบาล แต่เดอะวูแมนทิ้งให้ดาลินเข้าไปคนเดียว เธอเลยไม่กล้าเข้า เพราะกลัวประตูเลื่อน ทันใดนั้นก็มีรถโรงพยาบาลพุ่งมาชนเธอจนสลบไป พอฟื้นขึ้นมา เธอก็ได้พบบุรุษพยาบาลโทนี่และหมอแกรนท์ที่กำลังเข็นเตียงเธอ ดาลินเกิดกลัวขึ้นมาเลยวิ่งสี่เท้าหนีไป แต่ก็หนีไปได้ไม่ไกล เพราะเธอหยุดดูเด็กทารก และโทนี่ก็มาล็อกตัวเธอ เธอต่อสู้ขัดขืน และก็ย่อตัวลงส่งเสียงขู่ แต่โทนี่ก้มลงไปสบตาเธอ เพื่อให้เธอไว้ใจ หมอแกรนเลยใช้โอกาสนั้นฉีดยาสลบให้กับเธอ ทั้งคู่พาดาลินเข้าไปในห้องเอ็กซเรย์ จากนั้นก็พามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำความสะอาดร่างกาย และระหว่างที่โทนี่กำลังตัดเล็บให้เธอ เขาก็เห็นกำไลข้อมือที่เขียนว่าดาลิน เขาก็เลยเรียกเธอว่าดาลิน จากนั้นหมอแกรนก็เดินเข้ามาบอกว่า เนื่องจากเธอไม่มีข้อมูลอะไรที่ช่วยระบุตัวตนได้เลย หมอเลยจะให้เธอไปอยู่ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าฟิโลเมนาหลังจากดาลินฟื้น เธอก็มองไปนอกหน้าต่าง และก็เห็นเดอะวูแมนกำลังปาดคอคนชาลีอยู่ แต่ระหว่างนั้นโทนี่ก็เข้ามาหาเธอพอดี เธอเลยตกใจและจู่โจมเขา แต่อีกฝ่ายก็ยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ทำให้ดาลินเริ่มไว้ใจเขามากขึ้น พอโทนี่ออกไป เดอะวูแมนก็ปาดตับของชาลีมาแบ่งให้เธอ แต่เธอก็ไม่รับไว้ และก็ปิดหน้าต่าง เช้าวันต่อมาบิชอปก็มาที่โรงพยาบาล เพื่อขอตัวดาลินไปดูแล หมอแกรนเล่าว่าเด็กคนนี้น่าจะอายุประมาณ สิบห หกสิบเจ็ด เธอมีนิสัยดุร้าย ไม่รู้ภาษา และเธอก็ตกใจกับทุกอย่าง เหมือนไม่เคยเห็นโลกมาก่อนเลย เห็นทีว่าสถานรับเลี้ยงเด็กคงต้องฝึกทักษะการใช้ชีวิตให้เธอตั้งแต่เริ่ม จากนั้นบิชอปก็แนะนำให้หมอรู้จักกับซิสเตอร์เจนนิเฟอร์ ก็บอกว่าแม่ชีคนนี้จะคอยดูแลดาร์ลินอย่างใกล้ชิด ตัดมาที่ช่วงค่ำของวันเดียวกัน ขณะที่บิชอปและแม่ชีกำลังนั่งรถกลับโบสถ์ บิชอปก็ได้สวดภาวนาว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเด็กคนนี้มา เพื่อพิสูจน์ให้เห็นในความเมตตาและความประหลาดของเด็กคนนี้จะช่วยสื่อมวลชนมาสนใจเรา เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สถานรับเลี้ยงเด็กของเราจะได้ไม่ถูกปิดลง ตอนแรกดูขลัง แต่ตอนหลังแม่ชีก็งงว่าสวดอะไรของแก แกเลยบอกว่าฟีโนมีนาไม่ได้รับเงินบริจาคมานานแล้ว และการทำให้สถานรับเลี้ยงเด็กกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง ก็เป็นหน้าที่ของเจนนิเฟอร์ต้องช่วยเขา ส่วนทางด้านของโทนี่ เขาได้ซื้อมันฝรั่งทอดและสเต็กไปฝากดาริน ซึ่งเธอก็เลือกกินแต่สเต็ก เขาเลยคิดว่าเธออาจจะแพ้คาร์โบไฮเดรต ทั้งคู่แบ่งอาหารกันกิน และเขาก็พูดว่าฉันต้องคิดถึงเธอแน่ๆดาริน เช้าวันรุ่งขึ้น โทนี่ก็ขับรถพาดารินมาส่งที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ในใจเขานึกรู้สึกเป็นห่วงเธอ แต่แม่ชีเจนนิเฟอร์ก็บอกว่าจะดูแลเธออย่างดี เขาก็สบายใจขึ้น เลยขับรถกลับ จากนั้นดารินก็ได้พบกับเอล่า ลอตตี้ ลอร่า และบิลลี่ ซึ่งมีนิสัยเกเรพอสมควร แต่ดารินก็พยายามจะเรียนรู้วิธีสื่อสารของพวกเธอ และตอนนั้นเอง บิชอปกับเจนนิเฟอร์ก็มาพาไปที่ฟาร์ม แต่บิชอปก็ให้เจนนิเฟอร์กับดารินใส่ในกรง จากนั้นก็พูดว่าเธอดูสะอาดเกินไป ต้องทำให้เธอดูสกปรก เจนนิเฟอร์เลยเอาขี้โคลนไปทาหน้าดาริน ทำให้เธอหงุดหงิด และก็ร้องขู่แม่ชี โดยระหว่างนั้นบิชอปก็ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาไว้ด้วย พอถ่ายเสร็จเขาก็บอกแม่ชีว่าพอได้แล้ว จากนั้นก็ไปปลอบใจดาริน จากนั้นทั้งคู่ก็พาดารินไปอาบน้ำ โดยระหว่างที่อาบ ดารินก็นึกถึงชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยจูบกับเธอ และภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลในยามค่ำคืน เดอะวูแมนเดินมาแอบส่องหน้าต่าง และก็เห็นว่าดารินไม่อยู่แล้ว แต่เธอสังเกตเห็นว่าพวงกุญแจของโทนี่มีกำไลของดารินคล้องเอาไว้ กลับมาที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ดารินถูกจับมาเรียนหนังสือพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ โดยซิสเตอร์เกรซเป็นคนสอนและเจนนิเฟอร์ก็มายืนประกบอีกที เกรซบอกให้เด็กๆอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่สาม ซึ่งว่าด้วยเรื่องของงูร้ายที่ล่อลวงอีฟให้กินผลไม้แห่งความรู้แจ้ง แต่บิลลี่ก็ติดเล่น เธออ่านแบบพากย์เสียงเป็นงู ขายขำให้เพื่อนหัวเราะ เจนนิเฟอร์เลยต้องลากเธอออกไปขังในห้องบิชอป เธอกลับมาห้องเรียนอีกครั้ง และก็เห็นว่าเกรซบังคับให้ดารินอ่านหนังสือ แต่เธอนั้นอ่านไม่ออก เจนนิเฟอร์เลยบอกว่าเด็กคนนี้เป็นข้อยกเว้น แต่เกรซก็ไม่ยอม เธอบอกว่าทุกคนต้องอ่านไม่มีข้อยกเว้น ดารินเลยหงุดหงิดขึ้นมา เธอเขวี้ยงหนังสือทิ้ง และโดดหน้าต่างหนีออกไปเลย เหล่าแม่ชีและบิชอปเลยต้องออกไปตามหากันทั้งคืน ที่โรงพยาบาลในเช้าวันถัดมา เดอะวูแมนนอนหลับข้างถังขยะ ตำรวจเลยมาเตะเธอ เลยบอกว่าเธอนอนตรงนี้ไม่ได้นะ พูดอย่างไม่ทันจบ The Woman ก็กระโดดกัดคอเขาจนตายคาที่ และก็จับศพตำรวจยัดลงถังขยะ พร้อมหยิบเอาปืนกับแว่นของเขาออกมาด้วย จากนั้นเธอก็แอบเข้าไปในโรงพยาบาล ซึ่งพยาบาลก็เอาแต่อ่านหนังสือไม่ได้สนใจเธอ เพราะเข้าใจว่าชาลีน่าจะมาก่อกวนอีกตามเคย The Woman เดินเข้าไปเรื่อยๆ และก็ได้ยินหมอแกรนร้องเรียกเขา ถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า แต่เธอก็ไม่ตอบ และใช้มีดแทงเขาจนตาย จากนั้นเธอก็เดินลัดเลาะไปเรื่อย ทำให้เจอกับตัวตลก ซึ่งเขาก็รักในอาชีพเหลือเกิน เธอเดินมาหา The Woman และเล่นตลกให้เธอดู และก็โดนแทงตายในทันที แต่สลับมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งมันไม่มีใครเจอดาลิน บิลลี่เลยขี่รถไถไปที่ป่า เธอแซงว่าจะมาตามหาดาลิน แต่ที่จริงจะมาสูบบุหรี่และฟังเพลงชิวๆ แต่ดันเจอดาลินเฉยเลย และเมื่อได้กัน เธอก็เรียกดาลินมาฟังเพลงด้วย กลับมาที่โรงพยาบาล ในที่สุด The Woman ก็หาโทนี่จนเจอ เธอตรงเข้าไปหยิบพวงกุญแจของเขามาชี้ เพื่อสื่อสารว่าเธอต้องการพบดาลิน โทนี่เลยบอกว่าจะพาไปหาดาลิน และบอกให้เธอขึ้นรถไปกับเขา พอขึ้นครั้งแรก นางก็ตกใจทุกอย่างเลย ตกใจเบาะ ตกใจกระจก ตกใจรถที่วิ่งผ่านไปมา กลับมาที่ดาลิน บิลลี่ปิดเพลง และถามว่าที่นี่มันเลวร้ายสำหรับเธอหรือเปล่า แต่ฉันเคยเจอเรื่องเลวร้ายกว่านี้มากแล้ว เพราะฉันเป็นพวกเด็กมีปัญหา และเธอก็แลบลิ้น และแม้ว่าดาลินจะฟังไม่เข้าใจ แต่เธอก็แลบลิ้นตาม บิลลี่เลยหัวเราะ และก็ชวนเธอกลับ เพราะวันนี้แม่ชีทำแฮมเบอร์เกอร์ให้กิน ส่วนทางด้านของ The Woman ตอนนี้เธอเริ่มคุ้นเคยกับรถแล้ว และดูเหมือนจะมีความสุขกับมันมาก แต่เธอเห็นว่ามีตำรวจตามมา เลยแย่งพวงมาลัยจากโทนี่ ทำให้รถพลิกคว่ำ ตำรวจเลยจอดดู แต่ก็เจอแค่โทนี่เท่านั้น ส่วน The Woman หนีเข้าไปในโรงงานร้าง ทำให้เธอได้เจอกับโมนา สาวขี้เมาที่พูดจาเลอะเทอะไปเรื่อย เธอถาม The Woman ว่าจะไปไหน The Woman ก็พูดแค่ว่าดาลิน เธอเลยแซวว่าอย่ามาเรียกฉันว่า darling นะ เพราะฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง จากนั้นก็พาเธอไปพบกับกลุ่มคนไร้บ้าน พอได้เจอพวกเขา จีน่าก็เอาแต่พูดว่าดาลิน และก็แย่งเหล้าจากโสเพณีมาดื่ม กลับมาที่ดาลิน เธอนั่งอยู่กับเจนนิเฟอร์ ทั้งคู่เป่าหลอดกันเล่น และก็กินแฮมเบอร์เกอร์ เจนนิเฟอร์บอกว่าขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวาน และเธอก็มีของขวัญมาให้ดาลินด้วย ซึ่งก็คือขนมปังขิงรูปคน และคืนนั้นดาลินก็เข้านอน โดยกอดขนมปังขิงทั้งคืน กลับมาที่ The Woman เธอกำลังเมาได้ที่ และได้ยินเสียงหญิงแก่กำลังถูกข่มขืน เธอเลยเอาปืนไปจ่อคอผู้ชายคนนั้น และลากเข้าไปในป่า ตัดมาที่ดาลิน เวลาล่วงเลยไปนานพอสมควร และตอนนี้ดาลินก็เริ่มปรับตัวเข้ากับมนุษย์ปกติได้ เธอเรียนรู้การทำความสะอาด และเริ่มพูดเป็นประโยคได้ รวมถึงอ่านหนังสือออกด้วย ค่ำของวันหนึ่ง เธอได้นึกย้อนไปในตอนที่ The Woman บังคับให้เธอกินผู้ชายที่เธอรัก ตัดภาพมาอีกที เธอได้เข้าไปหาบิชอปและถามว่าพระเจ้าสามารถเอาปีศาจออกไปจากตัวเธอได้หรือเปล่า เขาเลยตอบว่าหากเธอตั้งใจเรียนและสอบผ่าน พระเจ้าจะมาหาเธอและเอาปีศาจออกไป จากนั้นภาพก็ตัดไปเย็นของวันนั้น เธอนั่งดูดกัญชา และก็ฟังเพลงกับบิลลี่ และก็ระบายให้เธอฟังว่า มันมีปีศาจอยู่ในตัวฉันและเธอก็กลัวมันจะออกมาฆ่าเธอวันต่อมาโทนี่ก็มาเยี่ยมเธอเขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงตัวสูงมาตามหาเธอและเขาก็ถามเธอต่อว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับเธอกันแน่ดาลินตอบว่ามีพี่สาวสองคนมีคนหนึ่งที่พูดได้ชื่อเพกกี้ส่วนอีกคนพูดไม่ได้และก็ไม่มีชื่อเพกกี้มีปีศาจอยู่ในท้องและเธอก็ตายหลังจากคลอดปีศาจออกมาและเธอก็กลัวว่าปีศาจจะฆ่าเธอเหมือนกันโทนี่เลยปลอบใจว่าไม่มีปีศาจในตัวเธอหรอกคุยได้ไม่ทันไรบิชอปก็เรียกเธอเข้าพบเขาบอกว่าจะสอบปากเปล่ากับเขาเธอเลยต้องเข้าไปยังห้องบิชอปจากนั้นบิชอปก็เข้าสู่โหมดหื่นกามเขาบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าอยากเห็นวิญญาณอันบริสุทธิ์เลยบอกให้เธอเปลื้องผ้าให้ดูด้วยความใส่ซื่อของดาลินก็ยอมถอดอย่างว่าง่ายทำให้เขาเห็นว่าดาลินกำลังตั้งท้องอยู่เธอบอกว่านี่แหละคือปีศาจและพระเจ้าช่วยเอาออกไปได้หรือเปล่าบิชอปตกใจมากเลยบอกให้เธอใส่เสื้อผ้าและไล่ออกไปในคืนนั้นดาลินก็คิดมากจนนอนไม่หลับบิลลี่เลยถามว่าเธอเครียดอะไรหรือเปล่าเธอบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลเพราะทุกอย่างเป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้าบิลลี่เลยบอกว่าถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเพราะเขางั้นเขาก็คงเป็นพวกห่วยแตกเธอบอกให้ดาลินหยุดพล่ามและก็บอกปัญหาของเธอมาดาลินเลยเปิดท้องให้ดูและทุกคนก็แตกตื่นดาลินบอกว่าจะเอาเด็กออกแฝดลอร่าและลอตตี้ก็บอกให้ไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำหรือไม่ก็แกล้งตกบันไดก็ได้แต่บิลลี่ก็แย้งว่าควรเก็บเด็กเอาไว้แฝดลอร่าและลอตตี้ก็บอกให้ไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำบิลลี่ก็ได้ทะเลาะกับแฝดลอรี่และลอตตี้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นลูกของเธอเมื่อเรื่องแดงขึ้นมาบิชอปเลยต้องทำพิธีล้างบาปให้ดาลินในเวลาต่อมาและหลังจากเสร็จพิธีเจนนิเฟอร์ก็เข้ามาด่าบิชอปเพราะเธอเข้าใจว่าเขาข่มขืนดาลินเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเธอท้องมาตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาที่นี่แล้วแต่เจนนิเฟอร์ก็บอกว่ายังไงเขาก็คิดจะหาประโยชน์จากดาลินโดยใช้ดาลินเป็นเครื่องมือหาเงินและเธอก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนบิชอปเลยบอกว่าถ้าเธอบอกเขาจะบอกคนอื่นเหมือนกันว่าแม่ชีอุปถัมภ์ปล่อยให้เด็กท้องและโทษนี้มันก็ร้ายถึงขั้นทำให้เธอถูกขับออกจากคริสตจักรได้เลยและภาพก็ตัดที่ห้องสารภาพบาปดาลินได้เข้ามาสารภาพบาปกับบิชอปบิชอปเลยถามว่าเธอเข้ามาในเมืองทำไมเธอเลยบอกว่ามาหาหมอเพื่อเขาเอาเด็กออกให้และเขาก็ถามว่าเธอไปท้องกับใครมาเธอเลยเริ่มเล่าให้เรื่องราวของเธอให้ฟังดาลินเล่าว่าเธอเจอผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังปีนแต่ขาเขาดันไปติดกับซอกหินเธอเลยเข้าไปช่วยเขาจากนั้นก็ร่วมรักกันตรงนั้นเลยเขาฉีดเลือดสีขาวเข้าไปในตัวเธอทำให้ปีศาจค่อยๆเติบโต แต่พอ The Woman มาเห็น เธอก็ฆ่าเขา และก็บังคับให้เธอกินเขา และมันเป็นครั้งแรกที่เธอกินคน และรู้สึกบาป พอได้ยินอย่างนั้น บิชอปก็อ้วกแทบพุ่งเลยทีเดียว ตัดมาที่ The Woman เธอเดินเตะๆไปทั่วเมืองอย่างไร้จุดหมาย เธอเห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังเลือกซื้อกระเป๋าสะพายเด็ก เลยเดินไปแย่งเอาดื้อๆ จากนั้นก็เดินหนีไปที่สวนสาธารณะ ทำให้เธอเจอกับเด็กทารกกำลังเล่นกองทราย เธอเลยเดินเข้าไปด้วย แต่แม่เด็กก็มาอุ้มลูกหนีไปซะก่อน และตอนนั้นเอง The Woman ก็เห็นหนังสือพิมพ์ที่แม่เด็กทิ้งเอาไว้ ซึ่งเป็นรูปภาพของดารินกำลังถูกขังอยู่ในกรง แต่เธออ่านไม่ออก เลยกลับไปที่โรงงานร้าง เพื่อให้โมนาอ่านให้ฟัง พอโมนาได้อ่านก็ของขึ้นทันที เธอบอกว่าไอ้คริสตจักรพวกนี้มันขโมยลูกของชาวบ้าน แถมยังหากินกับเด็กอีก จากนั้นก็ปลุกระดมเพื่อนๆ ให้ไปถล่มคริสตจักรและชิงตัวดารินกลับมา ตัดภาพมาที่โบสถ์บิชอปได้เชิญพระคาร์ดินัลและศาสนิกชนมาร่วมพิธีมหาสนิท เพื่อแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และพระเจ้า ก่อนเริ่มพิธี แกก็พล่ามของแกไปเรื่อย แกบอกว่าได้ช่วยเด็กผู้หญิงหลงทางให้กลับมาสู่เส้นทางของพระผู้เป็นเจ้า และก็เปิดวิดีโอของดาลินในตอนที่เธอมีนิสัยเป็นสัตว์ป่า ตัดมาที่ดาลิน ระหว่างที่เธอแต่งตัวรอเข้าร่วมพิธี เธอก็แอบกินยาล้างห้องน้ำเพื่อที่จะทำแท้ง ภาพตัดกลับมาที่บิชอป เขาบอกว่าดาลินไม่ใช่คนในแบบที่เห็นในวิดีโออีกต่อไป และเขาก็ประกาศเปิดตัวดาลิน เธอออกมาด้วยอาการไม่สู้ดีนัก และตอนนั้นเองเจนนิเฟอร์ก็ทนกับการสร้างภาพของเขาไม่ไหว เลยตะโกนด่าบิชอปว่าเป็นผู้หากินกับเด็ก และยังเปิดคลิปเสียงที่เขาพูดกับเธอให้ทุกคนฟัง บิชอปบอกทุกคนว่ามันก็แค่เรื่องเข้าใจผิด และก็บอกให้ทุกคนมาทำพิธีกันต่อ เขาพยายามป้อนขนมปังให้ดาลิน แต่ดาลินก็กัดมือเขาจนเลือดพุ่งออกมา จากนั้นดาลินก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด บิลลี่และโทนี่และแฟนของโทนี่เลยรีบไปดูอาการ ขณะเดียวกันพวกของ The Woman ก็มาถึง โมนายิงปืนขู่จนทุกคนหนีแตกกระเจิง The Woman แย่งปืนจากโมนาไปโยนลงน้ำ เธอปาดคอนักข่าวไปหนึ่งคน และก็หยิบเอาธงไปแทงบิชอปจนตาย แก๊งคนไร้บ้านตกใจมาก และคิดว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่คาดเอาไว้ เลยพากันหนี ในขณะเดียวกัน ดาลินก็คลอดลูกออกมาแล้ว The Woman เลยไปตัดสายสะดือออก ดาลินเลยขอร้องให้เธอช่วยพาเด็กออกไปให้ไกลจากที่นี่ที่สุด เธอเลยอุ้มเด็กใส่กระเป๋าและเดินออกไปจากโบสถ์ และหนังก็จบลงอย่างนั้นเลย หนังไม่ได้โหดเลือดสาดอย่างที่หวังเอาไว้ มีแต่เรื่องราวสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่สัตว์ทุกชนิดก็มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา หรือคนถ่อยแบบ The Woman และดาลิน สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องให้กรอบของสังคมมาบังคับ เป็นการตีความที่ยอดเยี่ยมมาก แต่โดยรวมคือไม่สนุก ใช้ตัวละครเปลืองเกินไป ทำให้บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวละครเหล่านั้นไม่มีมิติ และบางตัวละครก็แทบไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา และไปพบกันในสปอยภาพยนตร์เรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ